ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงต้องการรวบรวมทักษะสังหารพิภพสวรรค์ให้เร็วกว่านี้แต่ยามนี้ยังมีอีกหลายส่วนที่เขายังไม่ทราบสิ่งแรกที่เขาทำได้อาจเพียงเพิ่มพูนความแข็งแกร่งของตนเมื่อภายหลังทราบในส่วนที่ขาดเขาจะเร่งไปนำมันมาทันที ยามนี้เจ้าจะกลับนิกายสยบมังกรหรือเปล่า ต้วนชงกล่าวถาม ข้ายังไม่กลับ แม้นิกายสยบมังกรไม่มีข้าก็ยังสามารถขับเคลื่อนเดินหน้าต่อไปได้ด้วยดีข้าจึงไม่กังวล หากท่านกลับไป ขอท่านบอกกล่าวกับผู้อาวุโสหลี่เพียงผู้เดียวว่าข้าหนีออกมาได้ จากนั้นให้ผู้อาวุโสหลี่เตรียมแผนช่วยเหลือเฉินวูแผ่นดินใหญ่อย่างลับๆหากจะให้ดีให้ผู้อาวุโสหลี่เดินทางไปพบเจ้าสำนักสังหารปีศาจข้าคิดว่าการเข้าจู่โจมเฉินวูแผ่นดินใหญ่ของวิหารเพลิงพระเจ้าในครั้งนี้สมควรนำพาขุมกำลังของแดนปีศาจและอสูรมาด้วย เฉินเซี่ยงต้องมุ่งหน้าไปยังวังใต้ดินของวิหารเพลิงพระเจ้าเพื่อทำลายการคืนชีพของจักรพรรดิน้ำแข็งให้สิ้นซากจักรพรรดิน้ำแข็งคือตัวตนที่น่าหวาดกลัวเขาย่อมไม่ปล่อยให้มันคืนชีพขึ้นมาในแดนสวรรค์ชั้นสิบนี้เด็ดขาด ข้ารู้ ไว้ข้าจะหาตำแหน่งของดินแดนอสูรศักดิ์สิทธิ์โบราณให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ชายชราพอยักหน้าชายชรารู้อยู่แล้วว่าดินแดนอสูรศักดิ์สิทธิ์นั้นอยู่ที่ใดแต่ด้วยวิกฤตเรื่องวิหารเพลิงพระเจ้ายังไม่คลี่คลายชายชราจึงเป็นห่วงเฉินเป็นห่วงเฉินเซี่ยงและไม่อาจให้เขาไปเสี่ยงชีวิตในดินแดนอสูรศักดิ์สิทธิ์ถ้าชายชราคิดว่าอย่างน้อยสมควรรอให้เรื่องที่วิหารเพลิงพระเจ้าบุกจู่โจมเฉินวูแผ่นดินใหญ่ผ่านไปก่อนค่อยบอกอกกล่าวกับเฉินเซี่ยงอีกที เฉินเซี่ยงและชายชราแยกกันในเมืองน้ำแข็งโบราณชายชรามุ่งหน้ากลับนิกายสยบมังกรส่วนเฉินเซี่ยงมุ่งหน้าไปยังวังใต้ดิน เฉินเซี่ยงทราบมาก่อนแล้วว่าวังใต้ดินแห่งนั้นเป็นสถานที่สำคัญมากเขาจึงขอให้หลงเสวียดจัดจำตำแหน่งของมันไว้ซึ่งจะช่วยให้เขามุ่งหน้ากลับไปที่นั่นได้เร็วขึ้น หลังจากเฉินเซี่ยงออกจากเมืองเขาก็เร่งมุ่งหน้าไปยังทิศทางของวังใต้ดินทันที ผู้นำวิหารเพลิงพระเจ้ายังคงอยู่ภายในเมืองน้ำแข็งโบราณมันคือผู้ที่ทรงพลังที่สุดของวิหารเพลิงพระเจ้าเฉินเซี่ยงคิดว่าคงมีผู้เชี่ยวชาญคุ้มกันวังใต้ดินไม่มากนักอย่างมากก็มีข่ายพลังที่ทรงอานุภาพเฉินเซี่ยยงคิดว่าวิหารเพลิงพระเจ้ามีผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังไม่มากนักนอกจากนี้พวกมันยังต้องเดินทางไปยังขุมกำลังงอต่างๆเพื่อชักจูงให้ร่วมเป็นพันธมิตรจู่โจมเฉินวูแผ่นดินใหญ่ทั้งบางส่วนยังต้องคุ้มกันขุมกำลังหลักของมันภายในเมืองน้ำแข็งโบราณด้วย ครั้งก่อนที่เฉินเซี่ยงไปวังใต้ดินเขาสังหารผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังของพวกมันไปสองคนหากยามนี้เขาพบผู้เชี่ยวชาญระดับนั้นอีกเขาจะใช้พิษแรกเริ่มจัดการกับพวกมัน ยามนี้เขาเกลียดชังวิหารเพลิงพระเจ้าเป็นอย่างมาก สองวันผ่านไปเฉินเซี่ยงที่เร่งเดินทางโดยใช้ก้าวข้ามพิภและข้ามมิติก็เห็นภูเขาที่เป็นสถานที่ตั้งของวังใต้ดินซึ่งอยู่ไกลออกไป เฉินเซี่ยงเดาว่าภูเขาลูกนั้นคงมีข่ายพลังที่น่าเกรงขามคลุมไว้เพราะเหตุการณ์ครั้งก่อนทำให้วิหารเพลิงพระเจ้าต้องเพิ่มการป้องกันดังนั้นยามนี้เฉินเซี่ยงจึงไม่ทราบว่าจะลอบเข้าไปเหมือนครั้งก่อนได้หรือไม่ ทางเข้าถ้ำหายไป เฉินเซี่ยงแปลงร่างเป็นหิมะล่องลอยและสำรวจทั่วทั้งภูเขาด้วยพลังเทพแม้ทางเข้าถ้ำจะหายไปแต่วิหารที่อยู่ภายในยังคงอยู่ เป็นข่ายพลังที่แน่นหนามากหากพลังเทพเผลอไปสัมผัสมันอาจกระตุ้นการทำงานมันนอกจากนี้ภายในนั้นยังมีข่ายพลังที่ทรงพลังอยู่แต่ข้ามองไม่เห็นเพราะไม่กล้าเคลื่อนพลังเทพเข้าไปไม่งั้นคงทำให้พวกมันสังเกตพบหลงเสวียอีกล่าว เฉินเซี่ยงเซี่ยงที่สำรวจพบว่าข่ายพลังเหล่านั้นป้องกันสายลมและหิมะพลังมิติของที่นี่ก็แน่นหนามากยากที่จะทะลวงเข้าไปนับว่าการป้องกันของวิหารเพลิงพระเจ้ายามนี้แน่นหนามาก มีคนออกมาลาดตระเวนที่นี่ข้าสัมผัสถึงกลิ่นอายที่อยู่ของพวกมันได้หลงเสวียอีกล่าวอย่างตื่นเต้น เฉินเซี่ยงเข้าใจแผนการของนางทันทีเขายิ้มพลางกล่าวถ้าพวกมันออกมาลาดตระเวนข้าจะหาวิธีซ่อนตัวกับพวกมันและให้มันพาเข้าไป ทักษะเจ็ดสิบสองร่างแปลงคือทักษะวิญญาณที่น่าเกรงขามน้อยคนนักจะรู้จักต่อให้มีผู้เคยได้ยินย่อมคาดไม่ถึงว่ามนุษย์จะใช้ทักษะนั้นได้เพราะทักษะเจ็ดสิบสองร่างแปลงคือทักษะระดับสูงของตระกูลมังกรจักรพรรดิ ดังนั้นเฉินเซี่ยงที่ใช้ทักษะได้จึงสามารถแปลงร่างเป็นสิ่งต่างๆมากมายเพื่อให้เขาลอบเคลื่อนไหวได้อย่างง่ายดาย เฉินเซี่ยงรออยู่ประมาณครึ่งชั่วยามก่อนจะเห็นกลุ่มคนผ่านมาคนกลุ่มนี้มีด้วยกันสิบคนพวกมันเป็นกองลาดตระเวนที่สวมชุดคลุมสีขาวใส่หมวกสีขาวเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับเหรินเซียนปราณเพลิงภายในร่างรุนแรงชี้ให้เห็นว่าพวกมันเป็นคนของวิหารเพลิงพระเจ้า หากเทียบกับแดนสวรรค์ชั้นสิบที่ถือกำเนิดใหม่แล้วคนกลุ่มนี้นับเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังมาก พวกมันเหนือกว่าผู้เชี่ยวชาญขอบเขตนิพพานด้วยพลังของพวกมันสามารถทำลายขุมกำลังขนาดใหญ่ได้ไม่ยากนัก เฉินเซี่ยงที่อยู่ในร่างหิมะบังคับตนเองให้ร่วงหล่นลงบนร่างของคนผู้หนึ่งอย่างแผ่วเบาแปลงร่างเป็นยุงหิมะขนาดเล็กซ่อนอยู่ภายในชุดของพวกมัน จากนั้นเพียงรอให้พวกมันกลับลงไปวังใต้ดิน เหตุที่คนกลุ่มนี้ลาดตระเวนเพราะต้องการพบผู้ที่เข้าใกล้ภูเขาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้หากอีกฝ่ายไม่ใช่คนของวิหารเพลิงพระเจ้าพวกมันจะลงมือสังหารทันทีที่ทราบเพราะเฉินเซี่ยงฟังพวกมันพูดคุยกัน พวกมันจะเปลี่ยนกลุ่มลาดตระเวนทุกๆสามวันเมื่อถึงคราวเปลี่ยนผลัดกลุ่มลาดตระเวนอีกกลุ่มที่มีระดับความแข็งแกร่งทัดเทียมจะเข้ามาแทน ท้ายที่สุดก็ถึงยามเปลี่ยนผลัดเฉินเซี่ยงสัมผัสได้ว่าคนที่เขาเกาะอยู่นั้นได้นำพาเขาเข้าไปในข่ายพลังจากนั้นใช้ข่ายพลังเคลื่อนย้ายลับเพื่อลงไปวังใต้ดิน ที่วังใต้ดินนี้เองก็มีข่ายพลังที่ทรงพลังครอบคลุมอยู่ข่ายพลังนั้นเสริมพลังมิติทำให้ผู้คนยากจะข้ามมิติได้เรื่องของพลังมิติมิติคือเหตุผลหนึ่งที่เฉินเซี่ยงแอบเข้ามาในวังใต้ดินได้ในคราวก่อนวิหารเพลิงพระเจ้าจึงต้องวิธีนี้เพื่อรับมือแต่ยามนี้เฉินเซี่ยงก็แอบเข้ามาได้อีกครั้งและยังเป็นการแอบเข้ามาที่ง่ายกว่าครั้งแรกด้วย วิหารเพลิงพระเจ้าที่มีประวัติมาอย่างยาวนานนั้นทราบถึงการวางข่ายพลังโบราณที่ทรงพลังทั้งยังมีอำนาจที่ไม่ธรรมดา ยกตัวอย่างเช่นยามนี้หากกลุ่มลาดตระเวนทั้งสิบคนที่กลับมาจากภายนอกต้องการผ่านเข้าไปในข่ายพลังข่ายพลังจะแยกความแตกต่างจากโลหิตและกลิ่นอายของคนผู้นั้นเพื่อป้องกันการปลอมตัวเป็นกลุ่มลาดตระเวน หลังจากผ่านเข้าไปในข่ายพลังเฉินเซี่ยงสัมผัสได้ถึงพลังลึกลับที่กำลังชอนชัยเข้ามาในร่างพร้อมกับข่ายพลังที่เปล่งแสงเจิดจ้าและเริ่มสั่นสะเทือน แย่แล้วถูกพบแล้ว เฉินเซี่ยงคาดไม่ถึงว่าข่ายพลังจะมีความสามารถเช่นนี้ด้วยเดิมเขาวางแผนจะอาศัยกลุ่มลาดตระเวนเพื่อเข้าไปยังส่วนลึกของวังแต่กลับคาดไม่ถึงว่าข่ายพลังจะสัมผัสได้ถึงตัวตนของเขากระทั่งทำให้เกิดความปั่นป่วนวุ่นวาย พลังลึกลับสามารถแทรกผ่านเข้าไปในร่างของเฉินเซี่ยงจนทำให้ตัวเขาที่อยู่ในร่างยุงเปล่งแสงสีขาวยามนี้ชายชราหลายคนได้ปรากฏตัวขึ้นภายนอกข่ายพลังพวกมันทั้งหมดเห็นยุงหิมะกำลังเปล่งแสงสีขาว ทำให้ข่ายพลังทำงานได้เช่นนี้มันไม่ใช่ยุงธรรมดาแน่ ชายชราผู้หนึ่งเผยสีหน้ามืดมนพลางนำเจดีย์ออกมามันปลุกการทำงานของเจดีย์นั่นทำให้มันสร้างแรงดึงดูดที่ทรงพลัง เฉินเซี่ยงสัมผัสได้ว่าร่างกายของตนกำลังถูกเจดีย์ดึงดูดไปหากยังปล่อยให้เป็นเช่นนี้เขาอาจถูกผนึกอีกครั้งนั่นทำให้เขาเริ่มกลัวเจดีย์ คลาย ยุงตัวน้อยเปล่งแสงสีทองเจิดจ้าและปรากฏเงาร่างของชายวัยกลางคนที่มาพร้อมกับค้อนสีดำในมือ คนของวิหารเพลิงพระเจ้าตกตะลึงกับฉากที่มีบุรุษปรากฏตัวขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์พวกมันคาดไม่ถึงว่ายุงธรรมดาธรรมดาจะมีระดับการบ่มเพาะที่สูงส่งนั่นทำให้คนของวิหารเพลิงพระเจ้าคิดว่าบุรุษเบื้องหน้าคือปีศาจยุงที่จำแลงกายมา บางทีผู้ที่แอบเข้าวังใต้ดินก่อนหน้าสมควรเป็นคนผู้นี้ ขณะที่คนของวิหารเพลิงพระเจ้าตกตะลึงค้อนในมือของเฉินเซี่ยงก็ฟาดเข้าใส่เจดีย์ที่กำลังปลดปล่อยแรงดึงดูดเมื่อสัมผัสได้ถึงอานุภาพของการจู่โจมสีหน้าชายชราผู้ถือเจดีย์แปรเปลี่ยนใหญ่หลวงแม้มันจะรู้ว่าค้อนของเฉินเซี่ยงไม่ธรรมดาแต่ก็สายเกินไปจนถูกค้อนกระหน่ำฟาด เสียงค้อนฟาดดังสนั่นแสงสีทองเจิดจ้าพร้อมกับชิ้นส่วนเจดีย์กระจัดกระจายผู้ที่ได้พลังถูกค้อนของเฉินเซี่ยงฟาดจนทั่วร่างอับโชกไปด้วยโลหิต เฉินเซี่ยงใช้พลังของกายนักพรตสวรรค์เหวี่ยงค้อนเทพเสริมให้อานุภาพของมันรุนแรงยิ่งขึ้น ชายชราที่ถือเจดีย์บาดเจ็บสาหัสบนร่างมีหลุมโลหิตขนาดใหญ่ค้อนของเฉินเซี่ยงอยู่ใกล้มันที่สุดเมื่อเฉินเซี่ยงเหวี่ยงค้อนด้วยพลังของกายนักพรตสวรรค์อำนาจทำลายล้างได้ทะลวงกระทั่งสร้างหลุมโลหิตบนร่างของมัน การจู่โจมของเฉินเซี่ยงหมายสังหารผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังของวิหารเพลิงพระเจ้าแต่สิ่งที่ทำให้พวกมันหวาดกลัวมากที่สุดคือพวกมันไม่อาจสัมผัสได้ถึงความผันผวนของปราณนั่นหมายความว่าบุรุษเบื้องหน้าจู่โจมพวกมันด้วยกำลังกายล้วนๆผู้ที่มีกำลังกายมากขนาดนี้พวกมันที่เป็นเชี่ยวชาญจากแดนสวรรค์ไม่เคยได้ยินมาก่อนนี่จึงเป็นครั้งแรกที่มันได้ประจักษ์ด้วยตาของตน เมื่อครู่เฉินเซี่ยงเหวี่ยงค้อนกวาดใส่เหล่าเหรินเซียนโดยรอบกว่าสิบคนพวกมันบางคนบาดเจ็บจากการถูกเศษชิ้นส่วนของเจดีย์นอกจากมีเหล่าเหรินเซียนที่เป็นกลุ่มลาดตระเวนแล้วยังมีชายชราอีกสามคนที่เป็นเหรินเซียนขั้นสุดท้ายซึ่งทรงพลังยิ่งกว่ากลุ่มลาดตระเวนอยู่ด้วย แม้เหล่าคนของวิหารเพลิงพระเจ้าจะหวาดกลัวเฉินเซี่ยงแต่พวกมันยังตอบโต้โดยเค้นเอาการจู่โจมที่ทรงพลังที่สุดจู่โจมเข้าใส่เฉินเซี่ยง ไม่ประมาณตน เฉินเซี่ยงเหวี่ยงค้อนฟาดใส่กระบี่ทั้งสิบเล่มที่แทงมาด้วยความสูงสุดกระบี่ใดที่ได้สัมผัสกับค้อนล้วนถูกอานุภาพที่ทรงพลังทำลายพวกมันเชื่อมั่นว่าอาวุธของตนแข็งแกร่งแต่ยามนี้อาวุธเหล่านั้นกลับถูกทำลายเป็นชิ้นๆด้วยการเหวี่ยงค้อนเพียงครั้งเดียว คนของวิหารเพลิงพระเจ้ามึนชาด้วยค้อนของเฉินเซี่ยงและในฉับพลันนั้นเฉินเซี่ยงปรากฏตัวขึ้นด้านหลังของชายชราผู้หนึ่งราวกับภูตผีค้อนชูสูงฟาดลงกลางศีรษะของมันอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้า อานุภาพที่น่าเกรงขามแหวกอากาศฟาดใส่กลางศีรษะของชายชราพลังที่รุนแรงแล่นผ่านไปทั่วร่างและระเบิดเป็นทะเลโลหิตสาดกระจายในพริบตาคนของวิหารเพลิงที่เหลือรู้สึกขนลุกพวกมันไม่อยากถูกค้อนฟาดหัวเพราะค้อนนั่นสามารถสังหารพวกมันได้ในครั้งเดียว คนของวิหารเพลิงพระเจ้าเริ่มเสียใจหากไม่เพราะข่ายพลังสัมผัสพบยุงนั่นยุงตัวนั้นจะยังคงหลบซ่อนไปกับพวกมันและขโมยบางสิ่งอย่างมากพวกมันคงแค่ถูกตำหนิแต่ยามนี้ข่ายพลังสัมผัสถึงยุงจนเกิดความขัดแย้งกันพวกมันจึงหวาดกลัวความแข็งแกร่งของยุงที่ประสบพบด้วยตนเอง หลังหลังจากเฉินเซี่ยงลงค้อนสังหารเสร็จเขาก็เคลื่อนไหวอย่างพิสดารไปยังคนของวิหารเพลิงพระเจ้าคนอื่นๆพร้อมกับฟาดค้อนที่ทรงอานุภาพเข้าสังหารพวกมัน เสียงค้อนฟาดดังสนั่นผู้ที่ถูกค้อนเทพฟาดคนแล้วคนเล่าแผ่เสียงร้องการจู่โจมของเฉินเซี่ยงทรงพลังและรวดเร็วจนยากที่คนของวิหารเพลิงพระเจ้าจะหลบหนีแต่ผู้ที่หนีได้เร็วที่สุดจะตกเป็นเป้าของเฉินเซี่ยงก่อน ไม่นานนักผู้ที่รอดชีวิตก็เหลือเพียงชายชราที่ควบคุมระฆังทองคำมันคือผู้ที่ทรงพลังที่สุดและระมัดระวังตัวที่สุด ชายชราผู้ทรงพลังคนอื่นๆตายไปแล้วก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงชิงลงมืออย่างรวดเร็วและกลายเป็นฝ่ายคุมสถานการณ์ได้ตั้งแต่ต้นหากพวกมันระมัดระวังตัวมากกว่านี้และร่วมกันรับมือเฉินเซี่ยงเฉินเซี่ยงอาจสังหารพวกมันได้อย่างยากลำบาก เจ้าคือใคร เจ้าไม่ได้มาที่นี่เป็นครั้งแรก ชายชราที่รอดชีวิตสงบเป็นอย่างมากนั่นแสดงให้เห็นว่ามันแตกต่างจากผู้ที่ถูกค้อนสังหารก่อนหน้า เจ้าคือคนของวิหารเพลิงพระเจ้าพวกเจ้าปล้นชิงไปทั่วทั้งดินแดนน้ำแข็งโบราณและโชคดี ที่พบและคิดช่วงชิงฆ่าฆ่าสังหารคนของพวกเจ้าทั้งหมดในครั้งนั้นและแก่รอยมาจนถึงที่นี่ หากพวกเจ้าไม่คิดหวังเอาชีวิตของข้าย่อมไม่เกิดเรื่องวุ่นวายเช่นนี้ขึ้น เฉินเซี่ยงกล่าวความจริงเขาถูกกลุ่มคนที่วิหารเพลิงพระเจ้าส่งไปเข้าล้อมทำให้เขาทราบถึงแผนการของวิหารเพลิงพระเจ้า วิหารเพลิงพระเจ้าคิดว่าตนเองแข็งแกร่งจึงได้กระทำเรื่องเห็นแก่ตัวในดินแดนน้ำแข็งโบราณแต่โชคร้ายที่พวกมันพบเฉินเซี่ยง ในเมื่อเจ้ารู้ว่าพวกเราคือวิหารเพลิงพระเจ้าเหตุใดเจ้ายังกล้ายั่วยุ นับว่าเจ้าโง่เขลาที่กระทำเรื่องเช่นนี้ อย่าได้หลงคิดว่าลอบเข้ามาในนี้แล้วจะทำให้เจ้าเป็นใหญ่ในโลกล่า วิหารเพลิงพระเจ้าเรามิได้มีความแข็งแกร่งเพียงเท่านี้ ชายชราเย้ยหยันสีหน้าของมันไร้ซึ่งความหวาดกลัวต่อเฉินเซี่ยง คนเหล่านี้คือเหรินเซียนขั้นต้นและขั้นกลางหากเจ้าคิดว่าข้าอยู่ในระดับเดียวกับพวกมัน เจ้าคิดผิด ไม่ช้าก็เร็วเจ้าจะตกอยู่กับมือของเราและเป็นทาสของเราไปตลอดชีวิต งั้นหรือ เฉินเซี่ยงรู้ว่าภายในวังใต้ดินมีผู้เชี่ยวชาญมากกว่านี้แต่เขาไม่กลัวหากอีกฝ่ายไม่ใช่เซียนหวังเขาก็สามารถหนีออกจากที่นี่ได้ตลอดเวลา เปลวเพลิงที่รุนแรงลุกโหมทั่วร่างชายชราระฆังที่มันควบคุมสำแดงเดชทันทีที่มันเปล่งเสียงเตง เสียงอันดังกังวานทำให้เฉินเซี่ยงปวดหูพลังเทพปั่นป่วนกระทั่งทำให้บางส่วนของร่างกายรู้สึกเจ็บ ระฆังทองเปล่งแสงเจิดจ้าเสียงระฆังสะท้อนดังกังวานราวกับอัญเชิญบางสิ่งเฉินเซี่ยงรู้สึกปวดหัวแต่เมื่อจะรวบรวมพลังตอบโต้เสียงที่ดังกังวานกลับทวีความรุนแรงยิ่งกว่าเดิมมันแทรกผ่านเข้ามาให้หูจนทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกราวกับทั่วร่างกำลังจะระเบิด เฉินเซี่ยงคำรามเขาทราบว่าตนกำลังถูกระฆังทองโปร่งใสครอบกาย ปราณที่อัดแน่นภายในมุกสวรรค์ทั้งสามสิบห้าเม็ดภายในตันเถียนหลังไหลหลอมผสานจนเกิดเป็นปราณมังกรแล่นไปตามกระดูกกล้ามเนื้อและแขนกระทั่งทำให้แขนของเขาขยายตัว ปราณมังกรและอำนาจแห่งกายนักพรตสวรรค์ร่วมประสานเสริมด้วยค้อนแห่งเทพผู้สร้างจนเกิดเป็นอำนาจที่น่าสะพรึงกลัว ข้าจะทำลายระฆังเจ้า เฉินเซี่ยงคำรามพร้อมกับเหวี่ยงฟาดค้อนไปยังระฆังทองอำนาจที่ทรงพลังปะทุวังใต้ดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงจนทำให้บางส่วนพังทลายลงมา ค้อนเทพนำพาอำนาจที่ทรงพลังฟาดใส่คังจนแหลกเป็นชิ้นๆเศษชิ้นส่วนปลิวว่อนปักเข้ากำแพงหินรอบด้าน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ